กรรมสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยทั้งสองแผ่นนี้ก็เป็นกรรมสิทธิ์ที่ดินนะ ไอ้ตาจอง
อืม
กับโฉนดเนี่ยมันก็เป็นกรรมสิทธิ์ของที่ดินแต่ว่าสองใบนี้ยังไม่เสมอกัน ถ้าจะไปเอาเอ่อ
แบบ
เอ่อแบบจากพระรามเก้าเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้อืม
เป็นไปไม่ได้ เราเอาไปเนี่ยเราถ่ายถ่าย เอกสารไปเอกสารสิทธิ์เนี่ยใบหนึ่งเป็นตาจองใบหนึ่งเป็นโฉนดเนี่ยเขาตีกลับมา
ไปขอที่ไหนฮะ
หืม
ไปขอที่ไหน
ฮะ
ไปทำเรื่องขอที่ไหนโบสถ์เนี้ย ขอแบบ
ที่ มูลนิธิชัยพัฒนา
รู้จักไหมฮะ
ไม่รู้จักตอนแรกไม่รู้จักนะ มูลนิธิชัยพัฒนาเราก็นึกก็ก็เป็นมูลนิธิธรรมดานะแล้วพอนั่นปั๊บ จ้างรถไปปั๊บก็เอ้ยมูลนิธิชัยพัฒนาอยู่ไหนวะ
เออ
เขาว่าเอามูลนิธินี่ก็ชัยพัฒนานี่ไปเลยสวนจิตรลดาเฮ้ย
อ่า <laughs> คิดว่าอยู่ข้างๆคิดว่าอยู่ใกล้ๆกัน
เออ เออคิดว่าอยู่คงคงจะอยู่ใกล้ๆกันนะแถวนั้นนะใกล้ๆกัน
<laughs> แล้วเป็นไงฮะ
เข้าเข้าไปข้างในเลย เข้าไปถึงก็เขาว่า หลวงพ่อมาทำอะไรบอกจะมาขอแบบ
วัดพระรามเก้าโบสถ์วัดพระรามเก้า
สร้างไอ้ อุโบสถพระรามเก้า พวกหลวงพ่อรู้หรือยังว่าอุโบสถพระรามเก้ามันเป็นเป็นยังไง
อืม
บอกรู้แล้วเคยเคยไปดูอยู่อ่า ที่ที่ต้องการพระรามเก้าคือหลังหลังเล็กไม่ใหญ่
อื ม
เก้าเมตรคูณห้าเมตรเงี้ยนะเออไม่ใหญ่นะพอมาถึงปั๊บหลวงพ่อเฮียงเจ้าคณะอำเภอไปถึงนั่นเอาขยายแบบขึ้นมาเป็นเจ็ดคูณยี่สิบเอ็ดต้น
อ่า
อ่าพอขยายแบบขึ้นมาฉันก็ ฉันก็ส่งแบบไป ที่มูลนิธิพระรามเก้าเขาบอกอย่าเพิ่งสร้างนะ อย่าเพิ่งสร้างนะ ถ้า บอกว่าไม่สร้างยังไงขุดหลุมไว้แล้วก็เออขุดหลุมไม่เป็นไร นะขุดหลุมไม่เป็นไรเดี๋ยวมาถึงปั๊บยี่สิบเอ็ดเมตรหลุมหลุมนี้ควรอยู่ตรงนี้หลุมอยู่คนนี้เหล็กจากจากนิ้วนี้กลายเป็นนิ้วนี้
มันต้องปรับต้องปรับใหม่หมด
เออปรับใหม่หมดเลยคานเคินปรับใหม่หมดเออ
เพราะเราใหญ่กว่าใช่ไหม
ก็มันใหญ่กว่ากันตั้งสี่เท่า
<laughs>
นะ แต่ว่าทั้งทั้งหมดภายในภายใน
คุณทองแดงเจอที่นู่น คุณทองแดง
ภายในไอ้
วัดทรงเลี้ยงเจ้าหนูมาเจอที่นู่น
รูปร่างเหมือนเดิม รูปร่างแบบแบบอะไรเหมือนเดิมแต่ว่าเพียงเพียงแต่ขยายขึ้นมาแค่นั้นเอง
อืม
นะ
มาเสร็จใน
ฉะนั้นก็
สร้างมาสร้างมาสำเร็จในในยุคที่หลวงพ่ออยู่ใช่ไหม
ก็เริ่มฉันเริ่มเริ่มแต่สร้างเลย
เริ่มสร้างตั้งแต่แรกเลย
พอมาถึงเนี่ยไอ้ไอ้ที่เขา เทฐานทำรากฐานไว้ฉันขุดทิ้งหมด นั่งอยู่ตรงนี้
แมคโคร
วันพระที่ รู้สึกจะเป็นอ่าหลังสงกรานต์สองสามวันพระนี่แหละเขาว่า พระอะไรไหวอ่ะมาถึงยังไม่ทันอะไรอ่าเขานั่นนะมาขุดไอ้เสาโบสถ์เขาทิ้งหมดละ บอยอ่ะ ขุดทิ้งทำไมอ่ะก็ทำไมจะไปทิ้งอ่ะก็มันเป็นหลุมเป็นอะไรอยู่งั้นน้ำขังแล้วก็ทั้งปลาทั้งอะไรทั้งเหี้ยก็มี
เออ
<laughs> เข้าไปอยู่ในหลุม
เมื่อก่อนเป็นเป็นป่าเนี่ยเป็นป่าอะไรเงี้ย
เออเออป่า
ฮะอยู่อยู่ในหลุมเลยเหรอ
ไม่เพื่อนผม
อ๋อ
ไม่ใช่ผม ผมหน้าคล้ายๆเดี๋ยวไม่ใช่
เอาเดี๋ยวแก้ว
งั้นก็
โอเคเดี๋ยว
ความเป็นมาเนาะเออนี่ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาคุยวันหลัง
ไว้โอกาสโอกาสต่อไปเดี๋ยว
อ่า
ถามคุยหลวงพ่อใหม่
เดี๋ยวเราจะ
เออ
เราต้องรีบกลับกรุงเทพครับ
เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้นะสิบสองลูกเนาะเออ
ครับผม
ครับ
สิบสองลูกครับผมก็
จ้า ตอนบ่ายๆหรือไม่ก็เย็นๆกันแล้วกัน
เป็นเป็น เป็นเป็นลูกอมของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะครับ
ว่า
ลูกลูกอมนี่หลวงปู่เที่ยงทำเองเออหลวงปู่
อ๋อหลวง
อ่า
เที่ยง
หลวงปู่เที่ยงทำ
ทำ แล้วก็เป็นเจ้าของมวลสารแต่
หลวงพ่อที่ปลุกเสก
ครับ
ว่าหลวงปู่ทิมร่วมปลุกเสก
อ่า
ร่วมปลุกเสกอ๋อครับ
ปลุกเสกสามครั้งครั้งแรกที่กุฏิของท่าน
ครับ ครับ
ที่ที่ถ้าถ้าดูในรูปจะจะเห็นท่านใส่อันตะแล้วก็นั่งนั่งปลุกเสกอยู่นะ
ครับ ครับ
ครั้งที่สองก็ปลุกเสกที่นี่ครั้งที่สามไปที่ พัทยาวัดอะไรนะจำไม่ได้ละ
ครับ
นะเออปลุกเสกสามครั้ง
ครับก็เป็นเป็นลูกอมพุทธคุณของหลวงปู่เที่ยง
เออ
อ่ามีมวลสารของหลวงปู่ทิมใช่ไหมหรือว่าของหลวงปู่เที่ยง
ก็ก็ มวลสารอะไรเนี่ยของหลวงปู่เที่ยงทั้งหมดแต่ว่าหลวงปู่ทิมเป็นผู้ปลุกเสก
หลวงปู่เที่ยงทั้งหมด ผู้ปลุกเสกอ๋อครับ
แล้วก็ไม่ใช่ปลุกเสกครั้งเดียวปลุกเสกสามครั้งเออสาม
สามวาระ
อืม
วาระเลย
ครับสาธุครับ
มึงสงสัยอะไรมึงว่าอยู่ใน ในหลุมเสาอ่ะเอ๊ะ
พอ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 เดี๋ยว
ไป
ครับ
ต้องมีภาระไกลๆลาพ่อ
งานปิดแผ่นหน้าครับที่ฐานหลวงปู่เที่ยงก็สำเร็จเสร็จสมแล้วนะครับ งามแล้วครับงามแล้วเดี๋ยว คิวหน้าจะมาปิดทองที่องค์พระวรกาย ต่อนะครับ วันนี้ปิดได้แค่พระพักตร์
อันนี้เดี๋ยว ไม้ก็มาทำโต๊ะ ตั้ง กระถางธูปอะไรนี้ตั้งใช่ไหม